อืมครับ
เล่นหน้าเก้าเลยได้บนได้ล่างเลย
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ ปู่ให้
จะมาจะมาแก้บนปู่
จ้ะจ้ะปู่ให้เก้าสองหกแม่เลยเล่นหน้าเก้า
ครับ อ๋อ หน้าเก้า
<laughs>
เก้าสองหก
จ้ะปู่ให้เก้าสองหกเลขธูปอ่ะจ้ะ
อ๋อครับ
ได้เก้าสองหกก็เล่นหน้าเก้า
อืม
ได้บนได้ล่าง
ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาแก้บน
จ้ะสวัสดีค่ะ
สถาพรนะครับมาแล้วเด้อ หามาแก้บนเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ มาแก้บน
แก้บนก็
ครับ งวดที่แล้วเก้า เดี๋ยวก่อนแม่สถาพรจะจุดธูปจุดเทียนเนาะขอเลขนี่ก่อนเด้อเลขกล้วยเลขกล้วยอ่ะ อ่ะเห็นเป็นตัวใดเนาะเลขกล้วยอุ้ยแต่ผมเห็นชัดเลยแหละ
นะครับ
ชัดมากเลย อืม ชัดจริงๆอ่ะ
ครับ
นี่
ตื่นตีห้าโมงเจ็ดโมงแกวัน
เดี๋ยวก่อนเด้อ สองห้า
แกนอนทั้งคืนเก้าโมงครึ่ง
สองห้า
แปดแปด
แกค่อยตื่น
สองห้าแปดแปด
แม่ก็ไม่กล้าปลุก
สามห้า
ตอนนั้น
สองห้าแปดแปดสาม
แม่
สามห้า
ห้า
แกเป็น
คือหลายตัวแท้
หกตัวกันแล้วที่หนึ่งเลยเลยครับ
หกตัวเลยได้นี่สองห้าแปดแปดสามห้า
ครับ
โอ้ไปเห็นคือผมเนี่ยเนาะนี่เนาะ สาธุอานะครับสาธุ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 
เก้าดอกลูกหลานขอไหว้องค์ปู่ ที่องค์ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลานได้โชคได้ลาภแล้วก็มา มาไหว้องค์ปู่ขอต่องวดหน้าอีกเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุวันนี้หนูจะจุดธูปตัวเลขก็ขอให้องค์ปู่ให้ลูกให้หลานอีกสาธุ
สาธุสาธุ
แม่นเหลือเกิน
ให้ลูกให้หลานอีกเด้อ
สาธุ
ขอจะ หลานขอโชคขอลาภวันนี้ก็ขอให้ องค์ปู่ให้ลูกให้หลานอีกสาธุ สาธุ มีขนมข้าวต้ม น้ำส้มน้ำเปล่าลูกหลานเอามาไหว้
สถาพรนะมาจุดธูป นะมาขอ
มา ไหว้องค์ปู่ก็ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่
เลขปู่องค์ดำนะ แล้วนะเขาบอกว่า ถูกนะได้บนล่างอีกนะแหมแม่สถาพรเนี่ยหมานตลอดเลย
ให้ให้ใครจับ งวดที่แล้วผมจับนะแม่
จ้ะ
ได้
ก็ได้สามตัวเลย
แม่จับแม่ให้ผมจับ
เนี่ย หมานหมาน
อืม เออ
ก็นั่นแหละคุณอ่ะจับได้เก้าสองหกแม่
ครับ
แม่ก็เล่นหน้าเก้า
อ่าอ่าอ่ามารอลุ้นนะครับว่า
สาธุสาธุ คนนั้นจุดเธอได้ออกเท่านั้นบ่ว้ายคนบ่ธรรมดาตัวนี้ เบิ่งแต่ไม้ในหูก็ฮู้ <laughs>
เออขับรถเกี่ยวก็บ่ดำเลย
ลูกหลาน ขอ
ยไว้ใจก็
ขอสามตัวเด้อจ้ะสาธุสาธุสาธุขอให้ปู่ให้ลูกมันแม่นอีก
สาธุสาธุขอให้ลูกแม่นๆอีกขอสามตัววางปัก
จ้าสามตัว
อืม
ที่กล้วยเนี่ย
ตรงกล้วยที่พี่สมุทรเห็นเลขหกตัวอยู่
เอาหกตัว
ออก
เห็นหกตัวเลย
เห็นหกตัวเลยผม
กล้วย
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ปู่จ๋าลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่วันนี้ ก็ให้ ปู่ให้ลูกหลานเหมือนงวดที่ผ่านไปนะจ๊ะ สามตัวในเลขธูปนี่แหละจ้ะ
สา
ตอนนี้แม่สถาพร ขอโชค จากปู่องค์ดำ
อืมเลขถูกมาก
ก็เชิญชมบรรยากาศ
อ่ะป้าสถาพรนะครับ นั่งสมาธิแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะให้ เอฟ ซี ให้คุณผู้ชมไปส่องที่เลขธูปกันก่อนนะครับ
เรามาส่องเลขธูปแม่
อ่านะครับก็ แม่สถาพรครับได้จุดเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ ตอนนี้แม่นั่งสมาธิแล้วนะครับ
เป็น
เลขกล้วยผมยังชัดเหมือนเดิมนะ
สถาพรจุดเสร็จก็
อืม
ยังชัดอยู่เลยอ่ะ
ไว้ที่ กล้วยนะครับแล้วก็นั่งสมาธิ
อืม แปดแปดสามห้ายังชัดมากเลย
ใจให้กับ
ครับ
ปู่องค์ดำแล้วก็เพื่อ
อืม
การที่และปู่ท่าน
แปดแปดสามห้า
เลขมาให้ครับขอให้ได้ตามตัวเลขแม่
ซูมเป็นซูมเลย
ชัดเลยอ่ะ
สถาพรท่านกล่าวไว้นะครับ
นะครับ ในขณะที่แม่สถาพรนั่งทำสมาธินะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปส่องตัวเลขนะครับ เลขธูปนะครับ
อืม เหมือนเนาะ
มันเลขสี่ไหมครับ
เหมือนเลขสี่
ครับผม
จางๆหน่อยนิดหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ออกไม่ค่อยชัดนะ
เอาให้ใกล้ๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง
เลขสี่
อืมเหมือนจะแตกครึ่งอย่างนี้นี่ แม่สถาพรกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับ ผู้ชมเด้
รู้สึกว่าจะเป็นเลขปริศนานะครับ
อ
พี่สมุทร เหมือนเลขปริศนาเลย
เหมือนมันซ้อนๆกันเนาะ
ใช่ครับ ยิ่งตัวที่สองยิ่งยิ่ง ยิ่งซับซ้อนมากเลยนะครับ
โอ้ยปริศนาจริงๆด้วยเนี่ย เป็นอะไรเนาะนี่เนาะ เหมือนเป็นเลขออกคล้ายๆเลขหกไทยอ่ะ
อันเป็นของมันเป็นหกของมันเป็นเก้า แต่อันนี้ มัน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 สี่
ใส่เบิ้งกับด่านคือเขาพายหลีบ่
สี่เก้าสี่หก
ตอนนี้ธูปกำลังสิหักครึ่งนะครั้บเด้อ
โอ ถูก
ธูปสิหักครึ่งเด้อครับเด้อธูปแตกผ่ากลาง
แต่เครื่องอีหลีคือว่านี่ ถูกคือเป็นเหล็กเหล็กกลับหัวคือว่า
แม่สถาพรหลังจาก
แปด เจ็ดเก้า
ผู้ใดได้กล่อง slow motion นี่จักหน่อยธูปสิหักเลยเพราะว่าองศาธูป
แม่สถาพร
องศาธูปสิไปแล้ว
ทายตัวเลข ขอโชคจาก
แปดเจ็ดเก้า
มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน
ไปเห็นคือผมนี่ ต้องมาเบิ่งในโทรศัพท์ผมอย่างเดียวได้จังสิได้ แปด
ได้สองตัวแล้ว
เจ็ด เก้า
ไม่รู้เป็นเลขตัวไหนเลขปริศนาบ้าง
เลขปริศนาจริงๆ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาเองด้วยครับ ปริศนา แปดเจ็ดเก้าเห็นบ่
ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายถ่ายไว้เลยนะครับ
ผมว่าอันนี้เป็นสี่เลย
หืม
อันข้างล่างเป็นหก
เพราะว่าธูปกำลังจะหักแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ครับ
อืม นี่เห็นบ่นี่ แนมเบิ่งในโทรศัพท์ผมเบิ่งชัดบ่ อืม
แปด
อืมแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้าเนาะโอ้
ครับ
เต็มเต็มเลยครับแปดเจ็ดเก้า
เต็มเต็มเลย ธูปแตกครึ่ง แตกแล้ว
ท่านผู้ชมครับมาดูใกล้ๆนะครับผมธูปกำลังจะแตก นะครับธูปแตกครึ่งนะครับพี่สมุทร
แม่นครับ แตกครึ่งแตกครึ่งอ่ะ
ตัวที่สามนี่จักสิฮอดบ่ฮอดนะครับนี่แนมเบิ่งแล้วนะครับ
มีเจ็ดมีเก้า
ธูปอาแห้งแล้วนะครับ
อืม เริ่ม
เดี๋ยวมันก็เป็นหกเนาะ นะเป็นสี่ข้างบนของเรา สี่แบบนี้มันประทันอ่อนนะ
มาดูกันใกล้ๆนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
คุณแม่อธิษฐานแล้วนะครับผมตอนนี้ สาธุกล่าวแล้ว ตอนนี้เรามารอลุ้นเลขธูปนะครับ
เป็นตัวไหนเนาะยังเป็นปริศนาอยู่
เป็นเลขปริศนาอยู่นะครับตอนนี้
มันจะเป็นตัวไหนปู่จะให้ตัวไหน
พี่ว่าจะรอดป่ะนี่ธูปแล้ว
แตกแตกอยู่ไม่เบิดอยู่เฮ้ยเก้าเก้า โอ้แปด เจ็ด เก้าแปดไหม แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดอ่ะ
เลขอะไรเนาะตัวสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมดูด้วยกันนะครับ
ข้างล่างตัวแปด
อืม แปด
อืมแปด
ควันออกแล้ว
แปด
แปดเก้าเจ็ด
ครับ
แปดเก้าเจ็ดนะครับผม
แปดเก้าเจ็ดเลขเลขกลับหัว
เลขกลับหัวนะครับผมเหมือนพี่ประวัติพูดจริงๆเลยนะครับ
ครับ
พี่พีนิวสุรินทร์ทีวี
ครับแปดเก้าเจ็ด
โอ้ให้มาแม่นๆอีกเด้องวดนี้
อ่ะสรุปชัดเจนแล้วนะครับผมเป็นเลขกลับด้านนะครับเป็นเลขธูปกลับด้านบนล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะเป็นจริงที่สุดก็คือแปดเก้าเจ็ดนะครับ
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดครับ เจ็ดแปดเก้ามันก็เรียกเลี่ยงแล้วกัน
แปด เก้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้า สาธุ
ลองฟังนะครับ อ่าได้คุณแม่เขียนตัวเลขสรุปให้นะครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้แม่เขียนให้เนาะ เลขธูป
เอาแม่สถาพรได้แล้วสามตัวเลยว่างั้น
เหมือนพี่พูดจริงๆเลยเลขกลับด้านจริง
นะ เลขกลับด้านหมดบอกว่าเลขกลับด้านหมด
<coughs>
โอ้เรียง
แปดเก้าเจ็ด
เออเรียงอย่างนี้แล้วพี่ฟ้าให้
มาแน่งวดนี้
แต่วันนี้แม่จุดได้นี่เลขเดียวกันเลย
สิบหกบ่
นี่
สิบหกธันวาเนาะ
แปดเก้าเจ็ด
ธันวาครับ
นะแต่ว่ากลับด้านลงมา เอ๊ะหรือเขาจะให้กลับด้านให้เพราะว่า
ใช่
งวดที่แล้วมันออกเจ็ดเก้าไงทีนี้ก็ให้ลงมาอาจจะเป็นเก้าแปดก็ได้
ครับ แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเนาะ
อ่าเจ็ดเก้าแปด
ครับ
แม่หันหน้าตรงนี้เออ
อ่าในทูบนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับโอ้ยนะครับนี่นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับคุณแม่
ครับอ่ะ
สวยสวยสวยงามงามสาธุสาธุ
มาสรุปเป็นตัวเลขให้แล้วนะครับผม
เนี่ยสรุปให้
เนาะ
สิบหกธันวา
แล้วมาแก้บนเลขแก้บนเนาะถือว่าเป็นเลขแก้บนเนาะ
นะครับ เลขแก้บน ครับ
อ่ะเลขแก้บนป้าสถาพรหรือว่าคุณแม่สถาพรนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เลขแก้บนนะครับผม มาแล้ว
นี่เด้ออ่านี่เลย
แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดว่าสันเอา
อืม
สิบ
คุณแม่
ตัว
หกธันวา
สถาพร
นี้เลย
สองห้าหกหกนะครับผม
ครับ
อืมเอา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 หมาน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 เด้อหมานหมานหมานนำกันนะครับหมานนำกันกับแม่สถาพรนะครับ
เลขธูป แปดเก้าเจ็ดนะครับผมหรือว่าเจ็ด
ขอให้ได้ขอให้รับโชคด้วยกันเด้อนะ
เก้าแปดนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณคุณแม่หลายเลขแก้บนนะครับเดี๋ยววัน
ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณคุณแม่สถา
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
วันพระอีกที่หนึ่งเนาะ
วันพรุ่งนี้จ้ะ
วันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นวันพระที่แม่สถาพรให้ถึงเมื่อเราจักงวดกว่าแม่ตัว
งวดนี้งวดที่สี่สิบสอง
สี่สิบสองแล้วนะครับสี่สิบสองงวดนะครับคุณผู้ชม
ครับสี่สองแล้วครับผม
ของคุณแม่สถาพรนะครับเดี๋ยวเราวันพระวันพรุ่งนี้เรามารออีกที่หนึ่งเนาะ
อ่า สาธุ
เอาไม่เกี่ยวเนี่ย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ